สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Natnon Collection อีกครั้งหนึ่งนะคะ ห่างหายกันไปนานอย่าเพิ่งลืมกันนะ วันนี้เนี่ย Natnon ก็จะมา Proud to present นะคะ ให้เพื่อนๆได้พบกับ Andy by Hero Cross นั่นเอง ตัวนี้นะคะออกที่ฮ่องกงตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วล่ะค่ะ แต่กว่าจะมาถึงไทยก็ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง ตัวกล่องเนี่ยก็เป็นเนื้อกล่องกระดาษทั่วไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ลายปกติเลย ซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างกับ Sid นิดนึงนะ คือกล่องของ Sid เนี่ยก็จะมีความเคลือบผิวด้วยอะเราคิดว่า Sid work กว่า โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ Hi Hi Andy เองครับ ตัวนี้นะคะก็จะมีความสูงประมาณ 24 นิ้ว วัสดุก็ทำจาก PVC นะคะ ตัวชุดเนี่ยก็จำลองมาจาก Toy Story ภาคหนึ่งเลยแบบเป๊ะมาก และตรงหน้าของ Andy นะก็จะมีความเป็นแบบแก้มอมชมพูนิดๆ แล้วก็จะมีเหมือนแบบกระด้วยนะ แต่เป็นแบบกระอ่อนๆนะ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ ในเรื่องของจุดขยับนะคะ ตัวนี้ก็มีมาถึง 5 จุดเลย อันดับแรกเลยก็คือคอนะคะที่หมุนซ้ายขวาได้ 2 กับ 3 ก็คือแขนซ้ายขวานะคะ ส่วน 4 กับ 5 เนี่ยก็คือรองเท้านั่นเองค่ะ ส่วน prop ที่ไม่มีไม่ได้เลยก็คือหมวกคาวบอยสีแดงของ Andy นั่นเอง คือแบบอันเนี้ยเขาทำได้ดีนะ มันแบบเราสามารถดัดทรงเองได้ด้วยแหละ ตัววัสดุนะคะก็ทำจากผ้าแล้วก็มีหนังเล็กน้อยเนาะ ก็คือเราว่าเขาก็ทำได้ดีทีเดียวนะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ Andy Hero Cross นะคะ ซึ่งเวลาเอามารวมเล่นกับ Sid แล้วเนี่ยแบบมันพอดีจริงๆ แล้วมันดูน่ารักมากๆ ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมจัดเก็บให้ครบเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ Natnon Collection คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแหละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ารักเลยก็ฝากกด Subscribe ทีนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ